มาอิงฟ้าวันนี้ทำได้ดีมาก สม
เป็นไงบ้าง
ทำความเกินความคาดหมายตัวเองไหมกับ
หนูก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วในทุกๆรอบอะนะคะก็หวังว่าแบบจริงๆก็อยากให้ทุกคนภูมิใจแล้วก็มีความสุขในการดูการประกวดมิสแกรนด์แล้วหนูก็เชื่อว่าทุกอย่างมันก็คือยุติธรรมแล้วในการตัดสินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
สิ่งที่เราทำไป อืมอืม เออ อืม เออ
ตัวหนูเองก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดภูมิใจที่สุด
วินาทีนั้นพี่เห็นอิงฟ้าตอนจับมืออะอิงฟ้าพยายามแบบหายใจเข้าออกมากๆมันเหมือนจะเป็นลม
คือจริงๆตอนอย่างที่หนูบอกว่าตอนที่อยู่หลังเวที top five ก็คือเราแบบ จะเป็นลมเพราะว่าเหมือนแบบเราตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยค่ะตอนที่จับมือก็คือ มันหูหนูดับแล้วอะณตอนนั้นก็คือไม่ใครก็ได้อะไรเงี้ยถ้าเป็นเราก็คงดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเขาก็เหมาะสมเช่นเดียวกัน
อืม
ใช่
กลัวที่จะวูบไหมคะ
กลัวเหมือนกันค่ะกลัวเหมือนกันนะ ถ้าเป็นไทยแลนด์
ว้า
ต่อ ต่อเลยลูก ถ้าเป็นไทยแลนด์อะไรเงี้ยก็คงอาจจะแบบ นิดนึงนิดนึงค่ะ
ในใจอ่ะนึกอะไรบ้างครับตอนนั้นวินาที
ความรู้สึกหนูเหมือนตอนที่จับมือไฮดี้เลยเพราะว่ามันแบบสมเหตุสมผลที่สุดแล้วอะไรเงี้ยคือถ้าเขาได้เป็น Miss Grand International เราก็ดีใจด้วยแล้วเพราะว่าเขาก็แบบ เหมาะสมถ้าเป็นเราเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่อะไรเงี้ยเพราะเราก็สู้สุดเหมือนกันคิดในใจแค่นั้นเลยค่ะ
ในใจก็แอบหวังลึกๆอยู่ใช่ไหมคะอิงฟ้า
ก็หวังค่ะก็หวังให้แบบเป็นไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่า มัน10 ปี Miss Grand แล้วตัวเราเองเราก็มั่นใจว่าเฮ้ยเราก็ทำดีทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็